ตอนนี้ก็จะเป็นเต็นท์บอสนะคะ อ้อมไว้พี่น้องเพราะว่าข้างหลังมันโล่งแห้ง ด้านหลังมันโล่งมากเลย เพราะว่าส่วนมากเขาก็ย่างไปเข้าห้องน้ำอยู่ทางนี้แหม่พี่น้อง มันเป็นทางเข้าห้องน้ำ แต่อันนี้ก็บ่เปียกไปเลยดอกเพราะมันอันนี้เนาะ มีข้าวกล่องด้วยนะคะ หลังเวที อีหยังนี่ในถังนี่ อันนี้เอาได้ไหมนี่พี่เต้ เลิศ ห่อให้กินแล้วย่างไปย่างมา แพรรี่เอ็ม Happy Birthday แพรรี่ด้วยนะคะ เออ เต้าอ้วง เขียนคิวเขียนคิวออกมานี่ เออมีคิวเด้อ ฝนตก ซื้อบัตรซื้อตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ129 บาททางนี้ก็เป็นทางคนที่ย่างไปของน้ำพี่น้อง มันก็อยู่ซื้อไปอันนี้ครับพี่ ข้าอยู่มันนี่มันนี่มองให้อยู่ เข้าใจทุกท่านนะคะ ติเพื่อก่อแล้วก็นำไปปรับปรุงนะคะ ตั๋วแข่งฟุตบอลนะคะเพจซันวงศธร FC นะคะ ว่ารักษาป่าเด้อ เอาไปตักป่ามา อย่าบอกให้อาย เติมบ่ มันนี่คือเขียนคิ้วดำดีแท้ โอ้ยพี่หาท่วงเขาไอ้ไฟเขาเป็นไงไปหยังแน่พี่ปอน ไม่ดีพู ไปหยังที่ยาแตกง่ายของ น้องเพลงลานะคะน้องเพลงลาไปสอบพี่น้อง พี่ปังปอนแล้วเปแล้วแต่งหน้าเปะ แบบแดนใช่แบบแดนใช่อีหลีเหรอ กระเป๋าแต่งหน้าเจ้าขึ้นหน้ารักแท้ พี่ปังปอนนะคะ ฟูบี้ไม่ได้ต้า
นี่เห็นว่านี่ ขนาดอันนี้ก็รู้แล้วว่า
ผู้ใดอยู่ใส่ เออ
ผู้ได้ดังก็ดัง
ชิแรกเป็นฝีเปะล่ะ
อันนี้อันศิลปินชั้นล่างนี่
พ่อนั่งพื้น
นั่งพื้นศิลปินชั้นสอง
กระเป๋าก็ใบเดียวเหรอ
คนลิ้นพี่น้องคนลิ้น เออ นั่งก่อน ปวดขา ราคาบัตร100เหรอพี่อุ๋ย ลูกศิษย์ขาย129ว้ายขายตั้งโดนเป็นชั่วโมงเกือบพอชั่วโมงล่ะ เบอร์เมืองสิแก่ไหม สรุป100หรือ129จ้า นี่ยังก็ พี่เคบ่ เอาจะขึ้นมีลายพี่เค เข้า เอาก็ยังไงเขาเอาขึ้นบ่บ่ขึ้น โอ้ยพี่แบน ถ้าหายก้อยให้ก้อยช่วงหายก้อยมันไม่มีเครื่องนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน ไอ้ก้อยไม่ส่งให้เครื่องไหนวะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อส่งโลโก้ไอ้มือซ่าเพิ่นกันเด้อแป๊บนึงเด้อ อ้าวเดี๋ยวส่งไปเพื่อนโหลดเอา ใช่ล่ะ ส่งไปเพื่อนโหลดเอา มันเป็นไฟไหม วันนี้มีคนใจดีแจกบัตรฟรีไหมคะตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ100ได้พี่น้องเด้อบัตร100เด้อค่อยขายร้อย อันนั้นพุ่น พี่แกงไหนวะ
เมาหลังห้านสารพัดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดินสี่แกเนี่ยเดี๋ยววะ มันไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวนุ่นก็ยกเลิกก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเอาไปเม่นใหม่เด้อพี่น้องเด้อเขาจะขายหน่อยสักเอาเลย
หนูปรับแล้วนะนี่ ปรับแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ก็ห้องหนูปรับนี่แหละ หนูปรับแล้วแล้วพอพี่ปอยไปถมดินอีก หนูปรับแล้วพี่ปอยพอไปเอาดินถม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเม่นกันเด้อ ใจเย็นส่วนสีบ้านเม่น ไปเม่นใหม่ก่อน ให้กำลังใจศิลปินที่เฮาฮัก แล้วก็น้องไมค์ก็กำลังแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ปักหมุดให้ใหม่แล้วพี่น้อง ปักหมุดให้ใหม่แล้วนะจ๊ะนางใจนะกินน้ำมากินด้วยวัดเหมือนแพรรี่ เอาชาติไต้หวันมาเนี่ยอย่าทวงน้องสิกิน
ก็อีกแค่นี้มามันนั่งไกลขนาดนี้ เอาล่ะหลายเซลเลย
สองแก้วนึง
เรื่องอะไรยากเลยนะครับต้องเปิดดีกว่า
ย่างไปใส่บ่ได้ไก่ดอกเพราะว่ามื้อนี้ฝนตก ดินลิ้น มันเกิดแพรรี่เด้อพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดอยากกันให้มาลงมาไล่อันแพรรี่ก็ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อสุพละ2 บาท3 บาทก็ได้อยู่
แก้วสามต่อมาเลยเนี่ย
เมื่อนี้นั่นสร้างแต่งหน้าเขาคิวร้ายหลายพี่น้อง ซื้อบัตรซื้อตั๋วคิดลิงก์ด้านล่างบัตร100 บาทนะคะ เอาดูข้าวเดียวกันเลยได้นี่เห็นบ่วรัญญาเขาอยู่ทางไผ่
อันเรียกว่า
สิบอกหนึ่งไอ้บ้างไม่อันเจ็กเศร้าเนาะ ไม่บ่ออกกันหรอกเพื่อนเขาว่าไม่มันบ่ออก แล้วตีออกเวิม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  ฝนตกลิ้นพี่น้องมาได้โลดมันมีโดมอยู่ มีโดมอยู่นะคะ บ่เปียกบ่เปียกพี่น้อง เมื่อนี้กินได้อยากอะไรพี่น้องได้กินเยอะ อันบอยเพิ่นกำลังแต่งตัวเป็นอยู่เต้นพี่น้อง วันนี้มีเต็นท์ส่วนตัวนะคะเพราะว่าเมื่อนี้หลังหันย่างออกย่างเขาไหล เพราะหมายว่า บุคคลภายนอกก็เข้าออกได้เพราะว่ามันเป็นทางไปเข้าห้องน้ำ น้องเจเล่ฝึกรอดอเสร็จนะคะบ่ได้เข้าพุลาพี่น้องบ้านพักพุลากับประจานีละสักสองสักสามนี่ละ นะจ๊ะ สวัสดีพี่แต๊กด้วยนะคะฝนตกอยู่จ้า คูเตอร์ไม่ได้มานะคะ อินเนอร์คอยหลายหลายเด้อมันนี่พ่อเบอร์เพราะว่ากินบ่แม่นเพราะกินน้ำหวานหลาย ไม่อันนมชมพู่แซ่บ สิกินอีกเยอะนึง
ชาไต้หวันแล้วก็จะมาชาเขียวเลยดิ
อาจจะพาไปตรวจน้ำตาลมืออื่น สุดยอดมาก FC แสงทองอยากเห็นบอส พระเจ้าทราบเขาแต่แล้วพี่น้องมาหันเต้นไม่หมองยูพี่น้องเต้นน้อยเมื่อนี่เต้นน้อยๆนึงเต้นยังไม่เอา เต้น2 คูณ 2พี่น้อง
นั่งเต้นมากูนั่งซื้อยังเมื่อยอย่างกูนั่งเต้น
ไม่ยอมไม่อันนี้เนี่ยหัวเราเนี่ย
เนี่ย แต่นั่งซื้อยังเมื่อยเลยไปนั่งเต้นยังไง
ขายเสร็จจะรีบไปจ้ามาพอกันพี่น้องงานเริ่ม 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะพี่แต๊ก อันนั่งตีรอพระทุกคนพี่น้องนั่งตีหน้าตาดี มาอยู่แล้วไปเฮ็ดเพิ่มความสวยความงามพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาปรากฏตัวดอกเดี๋ยวเราก็มา ถ่ายคลิปบอกดอก คนไปทำสวย
กินข้าวกินปลาก่อนเดี๋ยวจะบูด
แค่นี้ดูใครมุกบ่ขึ้นมานี่ วันนี้น้องพีก็มานะคะน้องพีน้องพี สวัสดีทุกท่านสวัสดี 1,100 ท่านนะคะ คุณไม่ชอบอย่ามาเสือกคุณจิราพร พี่อุ๋ย อยากไปเด้เพิ่นว่า มาพี่อุ๋ย คุณหญิงลี คุณคำปองคุณกาลสินธุ์ คุณเหนือ โอเคจ้าพี่น้องก็ได้ถามน้องจ้าน้องนุชจ้า สอบถามได้ค่ะ จะได้ฝนตกแห้งมันจะไปม่วนอาหารคุณอมรวันคุณอมรวัน คุณยายสีโอเคครับแล้วเจอกันหน้างานเจอกันค่ะพี่แต๊ก
จะกินอยู่แล้วแต่
เริ่ม 2 ทุ่มนะคะ เมื่อนี้มีเรียกฟเล่นบอกว่าอันน้องไม้